อย่างห้าวมาแข่งกับเรือสูตร มาแข่งกับโอเพ่นครับผมเรือเดิม <laughs>
ถึงแล้วที่แข่งเรือ บางเสร่
เอาเรือมาแข่งครับเจ้าของเรือครับ
ถึงแล้วครับผม ที่แข่งเรือ จอดไหนดี นี่ได้ไหม หาพี่อ้วนก่อน อยู่ไหนวะ พวกเรา อ๋อนั่นไง นั่นไงเรือเขียวเรากับผม นั่นไงขวามือ พลังบ้านใหญ่ นี่พลังบ้านใหญ่ Thai Marine ครับผม
นำเรือลงน้ำเป็นลำแรกเลยนะครับ มาอยู่ตรงหน้าคลิปเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นไฮไลท์นะครับมันแน่นะครับสนุกสนานอีกหนึ่งรุ่นนะครับหายง่วงแน่นอนครับพี่น้องครับ ครับวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับเรือสีขาวนะครับไอเลสซิ่งนะครับสมพงษ์ศรีเกตทำไว้เป็นอันดับที่1นะครับมี20แต้มเต็มเลยนะครับรองลงมาเป็นอาทิตย์ตุ้มเงินครับลงอ้นหนองหินครับเรือหมายเลข23นะครับจากพัทยาทำไว้17แต้มเป็นอันดับที่2นะครับ และอันดับที่3เป็นนางสาวพิรวรรณจิตประสงค์นะครับจากสาริกาเลขที่4เรือหมายเลข42นะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับทำไว้เป็นอันดับที่3มี15แต้ม อันดับที่4เป็นสราวุธคำดีนะครับจากทีมทหารทีมเรือหมายซิ่งอยู่อันดับที่6นะครับมี10แต้ม นะครับดูว่าวันนี้ผลจะเปลี่ยนหรือไม่นะครับแต่แน่ๆแล้วครับสมพงษ์ศรีเกตนี่ถ้า ไม่มีตัวต่อกรด้วยนี่ น่าจะ perfect game ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับยังไม่แน่นอนในสนามนะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงในสนามได้นะครับทุกอย่างดีหมดนะครับแต่บางครั้งดวงสำคัญนะครับขับไปเจอลวดขับไปเจอเป็นเบรกของเราเจ็บขึ้นมาบนฝั่ง
สวัสดีครับ Thai Marine มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็นงานสิงห์มอเตอร์สปอร์ตนะครับผม
จับตามองเลยครับแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ที่บางเสร่สนาม2นะครับพี่อ้วนเราแข่งไป
ว่าวันนี้จะจบแบบไหนนะครับ
เมื่อวาน หนึ่ง
จับตามองนะครับที่ตุ้มเงินกับสมพงษ์ศรีเกตและเพน
วันแข่งไป1 moto ครับ
moto
สุพรจิตประสงค์ครับสามท่านนี้นะครับเพราะ
15 รอบ
15รอบเป็นไงบ้างพี่เครื่องของเรา
ว่าคะแนนอยู่อันดับ 1 2 3 อยู่และสราวุธคำดีจะเป็น
เครื่องเราผ่านสะดวกดีครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
ตัวแปรได้หรือไม่นะครับจับตามองเลยนะครับพี่น้องครับเราแข่งเมื่ไม่นานนะครับสั้นๆแต่ได้ผลแน่นอน
ไฟเดิมของเดิมๆของมันเลยครับ ทุกชิ้นส่วนไม่มีอะไรมาปนของ Thai Marine
รับรองสนุกสนานมันแน่นอน
ครับ
เครื่องเรือเป็น standard เนาะพี่เนาะเปลี่ยนแต่ใบ
standard ครับแต่วันนี้เรามาร่วมแข่งกับรุ่น open
โอ้โห
นะครับ
ลงกับ open เลยนะครับ
มาสนุกสนุก
ไปไม่ได้นะครับลมเริ่มมานะครับพี่น้องกระแสลมเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวมาดูเครื่องเรามาพี่อ้วนเดินมาดูเครื่องเราหน่อย
แต่เมื่อวานนี้
ฟ้าเปิดแล้วครับไม่คลุม
เข้าที่7ครับ
ครัวเหมือนเมื่อเช้าแล้วนะครับ
เมื่อวานที่ 7
นักแข่งมือใหม่ครับ
เห็นไหมครับฟ้าเปิดปุ๊บคลื่นเริ่มมาเลยนะครับ
ยังประสบการณ์ยังอ่อนอยู่นิดนึง
เปิดซิงเลยเปิดซิงเลย
คลื่นเริ่มมาลมก็เริ่ม
เดี๋ยวรอ
เปิดซิง
มาแล้วครับพี่น้อง
ประสบการณ์ พี่อ้วนวันนี้เป็นไงครับวันนี้ตั้งเป้าไว้ไงพี่
วันนี้ก็ เด็กมันยังใหม่นะครับเราก็ฝึกเด็กมันไปเรื่อยๆก่อนครับแต่
พี่น้องที่วางสิ่งของไว้บนจุดล่อแหลมนะครับ
มันก็สมบูรณ์ดีทุกอย่างครับ
ระวังด้วยนะครับกระแสลมมันไม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวมันจะหล่นจะล้มลงมาโทรศัพท์นะครับวางทับชูชีพนะครับมันอาจจะ
เขาก็ ชมกันทุกคนว่า ระดับ standard ด้วยกัน สุดยอด
ทำให้ชูชีพบินนะครับโทรศัพท์ของท่านก็จะปลิวตามด้วยนะครับตกไปเสียหายนะครับพี่น้องครับ
จากคำชมจากเพื่อนฝูงหลายๆคน นักแข่งเรือด้วยกัน
เหมือนมาหาประสบการณ์ด้วยนะพี่นะ
เอาง่ายๆ ทรัพย์สินที่มีค่าเก็บ
คน
เอาเครื่องมา
ไว้
ขับด้วย
โชว์เขามาให้เขาดู
เป็นที่ปลอดภัยก่อนนะครับ
ว่าเครื่องเรามันเป็นยังไง
เพราะว่าไม่แน่นอนแล้วครับ
อยู่ได้ไหมในสนาม
อย่างที่ผมเรียนนะครับวันนี้พายุเข้านะครับ
2วัน 30 รอบ
standard เครื่องเดิมๆนะครับ
เดิมครับ
มาแข่งกับ open เขานะครับผมนี่ครับ
ปัญหาคือนี่แหละครับตอนนี้
ฝากติดตามด้วยนี่พลังบ้านใหญ่เบอร์18ครับผม
ลมเริ่มมาครับ
มันใหญ่ฮอลลีวูดครับฮอลลีวูดพัทยาสปอนเซอร์ใหญ่ฮอลลีวูดพัทยาสปอนเซอร์ใหญ่ครับสปอนเซอร์หลัก
F5 นี่ ไหนเปิด นี่ครับผม ฮอลลีวูดพัทยา
สปอนเซอร์มา10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วเหรอโอ้โหสุดยอดนี่ครับผม
ครับลมเริ่ม
สุดยอดเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยนะเพื่อนๆ
มาหยุดๆนะครับ ช่วงแข่งก็ขอให้หยุดด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าไม่หยุดก็จะเหนื่อยนะครับนั่งแข่ง
เดี๋ยวมารอดูการวิ่งในสนามกันครับผมสวัสดีครับพี่อ้วน
สนามเรียบอีกแล้วนะครับ
ไปแล้วนี่ช่างดำมาส่งแล้วครับผม
โอเคโอเค
ครับท่านผู้ชมที่อยู่รายรอบขอบสนามชายหาดบางเสร่
โอ้ เรือเราจะออกตัวแล้วนะครับผมนี่โอช็อตครับผมโอ้ เอาแล้ว สตาร์ทเครื่องแล้ว โอ้ อย่างว่าแล้ว open กับเรือเดิมครับผม ไปแล้ว คนขับมือใหม่ด้วยโอ้ไปแล้วครับผม แม่งเรือเขาแรงจริงเว้ย โอ้ย แม่งแรงเป๋ง เดิมเรือเดิม อย่างห้าวมาแข่งกับเรือสูตร มาแข่งกับ open ครับผมเรือเดิม <laughs> เอาเรือเดิมมาแข่งกับ open วิ่งครบรอบก็โอเคแล้วครับผม
ทุกท่านด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้าน นะครับ อยู่ทาง YouTube ก็ดีทางไลฟ์สดก็ดี นะครับ แล้วก็ที่อยู่ทางรายรอบขอบสนามก็ดีนะครับ เมื่อรักสิงห์แล้วนะครับ ก็ขอให้ฝากสิงห์ไว้ในตู้เย็น ก็ขออภัยนะครับ ในอ้อมอกท่านนะครับสาธารณภัยต่างๆ สิงห์มีส่วนช่วยเหลือเกือบทุกกิจกรรมนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าภาพเล็กๆ เครื่องหมายสิงห์นั้นน่ะมักจะติดอยู่ตามกิจกรรมสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นเดินวิ่ง
เป็นไงเป็นไง
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอ้
จะต้องมี